การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าต้น ต้นเป็นเด็กที่รักสนุกและช่างฝันมากที่สุดในหมู่เพื่อนๆของเขา ต้นมีผมสีดำเงางามที่ปลิวไสวเมื่อวิ่งเล่น เขาชอบวิ่งเล่นซนไปทั่วๆ แต่สิ่งที่เขาชอบที่สุดคือการหลับตา และปล่อยให้จินตนาการของเขาพาเขาไปยังโลกที่น่าตื่นเต้น ทุกคืนก่อนนอน ต้นจะพูดกับตัวเองว่า คืนนี้ฉันจะฝันถึงอะไรดีนะ และทันทีที่เขาปิดตาลง โลกแห่งความฝันก็จะเปิดประตูต้อนรับเขาเสมอ คืนหนึ่ง ต้นฝันว่าเขากำลังเดินอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ใบไม้ส่องประกายระยิบระยับเหมือนเพชร เขาเจอนกตัวใหญ่สีรุ้งที่พูดได้ มันแนะนำตัวเองว่า ฉันชื่อแวววาว ฉันเป็นนกแห่งความฝัน แล้วเธอทำอะไรได้บ้างล่ะ ต้นถามด้วยความสงสัย แวววาวตอบด้วยเสียงดังราวกับระฆังใบใหญ่ ฉันพาเธอไปได้ทุกที่ในโลกแห่งความฝัน ขอแค่เธอบอกว่าต้องการไปที่ไหน ต้นยิ้มกว้าง พาฉันไปที่ที่มีปราสาทยักษ์กลางทะเลดวงดาวได้ไหม แวววาวกระพือปีกเล็กๆในชั่วพริบตา ต้นก็พบว่าตัวเองยืนอยู่บนสะพานเรืองแสง ที่ทอดยาวไปยังปราสาทยักษ์ ปราสาทนั้นลอยอยู่กลางทะเลดวงดาวที่เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับ รอบๆมีมังกรสีทองบินวน และทักทายต้นด้วยเสียงอ่อนโยน ว้าว ต้นอุทาน ที่นี่สวยจังเลย มังกรตัวหนึ่งพาต้นเข้าไปในปราสาท ที่นั่นเต็มไปด้วยห้องที่มีกล่องสมบัติมากมาย ต้นเปิดกล่องหนึ่ง และพบว่ามันเต็มไปด้วยความทรงจำที่สวยงามของคนทั่วโลก เขามองเห็นภาพของเด็กๆกำลังเล่นกันอย่างมีความสุข ผู้ใหญ่กำลังหัวเราะ และแม้แต่สัตว์ป่าที่กำลังเพลิดเพลินในธรรมชาติ แวววาวพูดขึ้น นี่คือสิ่งที่สำคัญในความฝัน ความสุข ความรักและจินตนาการ เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับ ต้นรู้สึกตื่นเต้นที่จะเล่าเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆฟัง เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต้นไม่เคยหยุดฝัน เพราะเขารู้ว่าความฝันสามารถพาเขาไปยังที่ไม่มีที่สิ้นสุด และมันคือที่ที่เขาสามารถค้นพบความสุข และความหมายในชีวิตได้เสมอ เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆและเพื่อนๆ ได้ฟังนิทานดีๆแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างไร ก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะครับ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ไม่ให้พลาดการฟังนิทานดีๆ ของคนเล่านิทานในตอนต่อไป ตอนนี้คนเล่านิทานขอลาตัวไปก่อน และพบกันใหม่ในเรื่องหน้า ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี สวัสดีครับ